เดี๋ยวขับเอาขับเอารถมันก็พัง นั่นหมายความว่าตั้งใจปฏิบัติอย่างจริงอย่างจังเอา พอไม่เท่าไหร่ เอาเรื่องปฏิบัติมาทำร้ายตัวเองมาทรมานตัวเองสุขภาพก็ไปไม่รอด ใจก็ไปไม่รอดใจเหมือนคนขับ หลวงพ่อได้ศึกษาเรื่องนี้มาตลอดไม่ว่าเรื่องครูบาอาจารย์นักปฏิบัติ ว่ามันน่าจะต้องมีการแก้ไขพระพุทธเจ้าท่านคงไม่สอน ให้เรามาทำแบบนี้หรอกท่านต้องการที่จะให้เราเข้มแข็งทั้งกายทั้งใจ เขาสังเกตได้สาวกชั้นหลังเนี่ยพระมหากัสสปะพระอานนท์พระโกณฑัญญะเนี่ยอายุร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบร้อยหกสิบคนทั้งนั้น นางวิสาเองวิสาขาเองเลยตั้งร้อยยี่สิบ เนี่ยเราก็ก้องแก้งเจ็ดสิบแปดสิบจะไปไม่ไปแหละอยู่แล้วมันมาว่ามันจะต้องมีการผิดพลาดอะไรบางอย่าง เราจะบอกว่าโครงสร้างมนุษย์ทุกวันนี้อ่อนแอเพราะว่าธาตุอาหารมันต่ำอย่างนี้คงไม่ใช่เหตุผลเพราะอาหารธรรมชาติก็ยังมีกินอยู่เยอะแยะนะ นั่นก็เลยมาเปลี่ยนสมัยว่าส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อดูแลร่างกายให้ดีเพื่ออะไรเมื่อร่างกายเข้มแข็งแล้วโอกาสที่จะเกิดสติปัญญาสามารถที่จะเข้าถึงสัจธรรมขั้นสูงและละเอียดเนี่ยมันเป็นไปเป็นไปได้ แต่ถ้าร่างกายเราไม่สบายเนี่ยเรามีเวทนาที่สูงมาก แล้วเราก็ต่อสู้กับเวทนา จิตก็อยู่ในชั้นหยาบๆมัวคาแต่เวทนา การที่จะเข้าไปสู่ธรรมะขั้นสูงได้นี่เวทนาต้องเบาบาง พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ในโพธิราชกุมารสูตร ว่าหนึ่งต้องมีศรัทธาที่จะเอากิเลสออกจากใจ สองต้องทำความเพียรอย่างต่อเนื่องสามต้องมีเวทนาเบาบาง สี่เป็นคนตรงไปตรงมา ไม่ เล่นแร่แปรธาตุไม่คด ไปโค้งมาไม่คดในข้องอในกระดูกนะเป็นคนตรงไปตรงมา ปากอย่างใดใจอย่างนั้น ห้าที่สำคัญก็คือมีสติสัมปชัญญะปกติ ไม่ใช่คนบ้าใบ้เสียจริตผิดประสาทไม่ใช่อย่างนั้นต้องเป็นคนปกติ ที่สามารถที่จะพัฒนาสติสัมปชัญญะนี้ให้แหลมคมให้เกิดปัญญาสามารถทำลายกิเลสได้อันนี้ข้อห้านี่ก็สำคัญ ห้าข้อนี้สำคัญดังนั้นเพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสกับพระเจ้ากับปเสนทิโกศล ภัยราชกุมารนะที่เข้าไปถามปัญหาเรื่องนี้ มาเลยมาเน้นข้อที่สามว่า ให้มีเวทนาเบาบางให้มีโรคน้อยมีอาพาธน้อย เพราะถ้ามีโรคมากมีอาพาธมากเนี่ยเวทนามันแรง ปฏิบัติเท่าไหร่มันก็ไปติดอยู่แค่เวทนา วิตกกังวลบำบัดอยู่นั่นนะร่างกายไม่เข้มแข็งพอจิตใจก็หนัก หนักด้วยเวทนาหนักด้วยความวิตกกังวลหนักด้วยนิวรณ์ แต่พอมีเวทนาเบาบางเพราะเราดูแลร่างกายดีเรื่องอากาศอาหารเรื่องน้ำเรื่อง การ ออกกำลังกายดีเนี่ย เวทนามันก็ ก็ไม่มากเบาบางสบายภาวนาได้ตลอด เพราะฉะนั้นทุกเช้าเราจะต้องมีเวอร์ชั่นในการออกกำลังกาย อันไหนที่มันจะเป็นการเสริมให้มีสุขภาพดีเนี่ย เราก็พยายามทำสิ่งนั้น อย่างที่หมอเสกท่านว่ามนุษย์เป็นสัตว์กินพืชผักผลไม้ไม่ใช่สัตว์กินเนื้อ แต่เรามากินเนื้อเมื่อฝรั่งมันสอนนี่เอง นะ เราก็พลอยกินเนื้อเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นที่นี่มาก็เลยว่าธรรมะมันจะสรรให้ มีสวนผักข้างหน้าเนี่ยมาให้ไถเมื่อวันก่อนนี่เรียบร้อยแล้ว ได้คิดว่าเอ๊ะจะให้ชาวบ้านมาทำ ก็ไม่รู้ว่าจะถูกตามหลักวิชาการหรือเปล่าแต่เป็นแนะเขาก็ทำตามเดิมของเขา มาว่าน่าจะเอาญาติโยมที่เขาหลักวิชาการมาทำ ทำได้หลายๆอย่าง นึกถึงโยมพ่อโยมแม่เหลิมเมื่อวาน เมื่อวานคุณเหลิมเข้ามาพอดี ว่าต่อไปจะเอาโยมพ่อโยมแม่ทำสวน โอสวนผักสวนอะไรมาตลอด มาช่วยดูแลเพราะคุณเหลิมเขาจะบวชในอนาคตหลวงพ่อไปช่วงบวชตรงนี้เป็นพระขาวไปก่อนแล้วกัน ช่วยหลวงพ่อขับรถก่อน <laughs> จนกว่าพ่อแม่จะสุขสบายดีบวชแล้วมันจะยั่งยืน คนเราถ้าพ่อแม่ไม่สบายนะเราจะปฏิบัติธรรมไปขนาดไหนก็ตามเนี่ย มันไปไม่ได้เพราะมันคา มาจนเมื่อโยมแม่สบายดีมาถึงปฏิบัติได้ผ่านเมื่อก่อนโยมแม่ไม่สบายปฏิบัติก็มีแต่อุปสรรค พอหลังจากโยมแม่สบายแล้วปฏิบัติก็ไปได้เร็วนะ เพราะนั้นเหลือมพยายามที่จะศึกษาธรรมะขั้นสูงแต่ว่ายังปล่อยทิ้งพ่อแม่อยู่ยังไปไม่ได้เนี่ย มาก็เลยมาแก้กรรมว่า ทำให้พ่อให้สบายซะก่อน แล้วจะบวช ในช่วงที่แก้ปัญหาให้พ่อให้แม่เนี่ยให้อยู่เป็นปลาขาวสักพักปลงผมขับรถให้หลวงพ่อสักพัก พอดี
ถ้า
ฮะ
เป็นพระขาวนานเดี๋ยว โลกมันดูดไปก่อน
ไม่ ก็ไม่ก็ไม่นานก็ไม่นานบางทีแค่ปีเดียวจบหรือบางทีครึ่งปีจบอยู่ที่ว่าเราแก้
ปีเดียวก็ยังถือว่ายังช้าไปโลกมันดูดเลย
ไม่จะแก้ปัญหาพ่อแม่ถ้าหากว่าคุณเหลือมไม่แก้ผมจะเอาพ่อแม่ของคุณเหลือมเลยมาอยู่ด้วย
เพราะถ้าดูดไปครั้งนี้ผมว่าผมคงเสร็จ
ใช่
มันต้องถ้าถ้าเป็นพระขาวนานก็คงจะ
ไม่ใช่ไม่นานนะเพียงแต่ว่าแก้ไขปัญหา
ผมเห็นแรงมันมันมีเห็นคลื่นน่ะที่จะมาดูดไป
เพราะ ใช่เพราะตอนนี้เราไม่มีอนาคตอ่ะอยู่ปัจจุบันผู้เยอะ
ชินก่อนผมว่า
อะไรที่เป็นปัจจุบันในเหลือมยอมรับได้ทั้งนั้นแหละแต่ถ้าหากยังมีอนาคตอยู่แล้วมันมันแรงนะมันแรงเพราะนั้นปัจจุบันนี่จะปลดล็อกได้ทั้งหมดเลย เพราะนั้นก็เลยว่ามารู้จักโยมพ่อโยมแม่คุณเหลือมมานานตั้งแต่หลวงเรียนอยู่ มัธยมพ่อมาอยู่หนองพอกหลอดบ้านอยู่ใกล้กัน ก็เลยรู้จักโยมพ่อใหญ่ทอนแม่ใหญ่ เข็มดีคือคนมีอัธยาศัยมีธรรมะดีมากเลยนะคุณพ่อคุณแม่เหลือม แล้วเป็นคนใจกว้างใจขวาง เป็นหมอนวดไล่บีบไล่นวดให้คนทั่วบ้านทั่วเมืองเลย
โอ้ดีจัง
จิตใจกว้างขวางมาก แต่ก็หวังว่าอยากเป็นห่วงเหลือมว่าเหลือมยังยังยังไม่เข้ามาทางนี้เต็มที่ พอเหลือมเอ่ยปากเขาจะบวชท่านก็ดีใจ อามาก็บอกอย่าเพิ่งบวชเอาพ่อให้แม่ให้ให้สบายกว่านี้อีกสักนิดกัน ก็เลยอยากจะรับคุณพ่อคุณแม่เหลือมาอยู่ด้วยนั่นแหละ
เพราะว่าถ้าไม่ได้บวชพ่อแม่ไม่เข้าผมมีความรู้สึก
เหลือแน่ใจนะ
เพราะว่าเพราะว่าแม่ยัง
ยังมีปัญหาอยู่
แต่ถ้าบวชนี้เข้าอัตโนมัติ
เหรอ ครับอย่างนั้นก็ถ้ามันมีเงื่อนไขอย่างนั้นมั่นใจนะก็ไม่มีปัญหา
เพราะว่าถ้าถ้าช้าเนี่ยผมผมเห็นแรง แรงแรงโลกที่มัน
แรงวิบากเหรอ <laughs> แน่ใจว่าบวชแล้วแรงโลกมันจะดึงไปไม่ได้
มันฉีกก่อน
แน่ใจนะ
ครับ
ถ้าแน่ใจก็โอเคไม่มีปัญหาแต่ว่า ถ้าหากว่ายังไงผมจะแวะไปคุยโยมพ่อโยมแม่ด้วยอย่าเอามาอยู่ด้วยไงเพราะเห็น ทำงานสองคนมานานเหลือเกินแต่ว่า กับปัญหาเรื่องลูกเนี่ยไม่ค่อยสบายใจ เพราะลูกไม่ค่อยได้ นั่นอยู่กับบ้านไม่อุ่นใจถ้าได้อยู่ใกล้ๆลูกเนี่ยพ่อแม่จะอุ่นใจใช่ไหม
หลวงพ่อให้เป็นผ้าขาวไปสักเจ็ดวันก็ได้
อ๋อหลวงพ่ออยากจะสักหลวงพ่อสักสาม
ถ้าเจ็ดวันผ่านนั้นแสดงว่า
ไม่อยากจะให้สักสามเดือนนะอยากจะอยากจะสักสามเดือนพรรษาหนึ่งไง เพื่อพิสูจน์ความเข้มข้นเข้มแข็งจริงเพราะถ้าสมมุติว่าบวชไปไวๆเดี๋ยวอยากสึกก็ไปใหม่อีก
ใช่
เพราะว่าถ้าถ้าเลยสามเดือนไปแล้ว กลัวจะไปตั้งลัทธิใหม่ ลัทธิฆราวาส
<laughs> ไปทางละ ไปทางลัทธิ
เพราะมันเจออะไรบางอย่าง
เออใช่
คือไม่อยากไปตั้งลัทธิในรัฐคาบฆราวาส
ขอบคุณที่คุยมาแต่ถ้าคุณเป็นผ้าขาวเจ็ดวันเนี่ย คุณท้าพิสูจน์ว่าตรงนี้คุณเป็นลูกพระพุทธเจ้าได้ เพราะที่นี่คือถ้ำแก้
ใช่ใช่
ทำแก้
แม่แก้ด้วย
ไม่แก้ใช่ไหม
ทำแม่ ไม่แก้
คุณไม่แก้ตัวเองอ่ะเจ็ดวันคุณไม่แก้
แต่ว่า แต่ว่าบังเอิญบังเอิญ บังเอิญไปเจอเคล็ดลับเคล็ดลับหนึ่ง
นี่ไปตามแม่มาแก้อยู่
ไม่มี คือไปเจอเคล็ดลับเคล็ดลับหนึ่งไม่มีอะไรต้องแก้
ก็ใช่สิ เราไม่แก้อะไรสักอย่างเราเอาปัจจุบันไง
ไอ้นี่ อันนี้อันนี้จะฟัง
เอาอย่างที่หลวงพ่อว่าไง
เดี๋ยวฟังหลวงพ่ออย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องฟังหลวงพ่อก่อนเดี๋ยวหลวงพ่อกำลังพูดให้ฟัง
พ่อพูดอะไรเราฟังสิ
เออฟังเอาครูธานีเดี๋ยวจะได้เชิญกลับบ้านนะเลย คืออย่างนี้เมื่อเรา สามารถที่จะแก้ไขตัวเองได้แล้วเนี่ย มันก็ทุกอย่างมันจะจบแต่ถ้าเราแก้ไขไม่ได้ที่ตัวเองนะปัญหามันก็มีไปเรื่อยๆนี่แหละอันนี้คือเทคนิคหลวงพ่อทำมาแล้วหลวงพ่อเมื่อก่อนว่าหลวงพ่อจะทำเหมือนแต่ว่ามันมีปัญหาไปเรื่อยๆพอกลับมาแก้ไขตัวเองทุกอย่างมันก็ลงตัวปัญหาทุกอย่างมันลงตัวหมดเลยนะปัญหาเรื่องครอบครัวพ่อแม่พี่น้องอะไรลงตัวหมดเลย แต่ถ้าเราจะไปแก้คนอื่นมันไม่จบอะอะไรมาแก้ที่ตัวเอง ดังนั้นมาก็ดีใจว่าคุณเหลือมประกาศว่าผมไม่มีอนาคตแล้วอ๋อยใช่เป็นคุณเป็นคนตายแล้ว แต่ตายซะก่อนตายวันเพราะนั้นคนตายแล้วจะไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นยอมทุกอย่างแต่ถ้ายังไม่ยอมแสดงตายไม่จริงก็ เป็นคำพูดเฉยๆเป็นคำพูดเป็นความคิดไม่ใช่ของจริงนะของจริงต้องยอมรับในสิ่งที่เราประกาศเพราะมาเป็นสัจธรรม อันนั้นเองในสัจธรรมไหนที่เราพูดแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นจริงเป็นหัวใจของเรา เพราะทุกวันนี้มีปัญหาคือพระพูดธรรมะได้เยอะแต่ว่าไม่มีสัจจะคือทำตามที่พูดไม่ได้ มันก็ออกกิเลสพาไปเรื่อยๆทีนี้ เพราะว่าท่านปรับอาบัติว่า พระที่ตั้งใจมีเจตนาที่จะมุสาวาทเนี่ย ความชั่วอย่างอื่นที่จะทำไม่ได้ไม่มีถ้าผู้สาวาทได้ อาบัติเป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าตรัสนะไม่ใช่มาว่าเอง เมื่อคนเรากล้ามุสาวาทแล้วความชั่วอย่างอื่นที่จะไม่ทำเป็นไม่มี เพราะฉะนั้นเรื่องสัจธรรมเนี่ยเราจะต้องเล่นไม่ได้ต้องจริงจังนะแล้วก็เพราะมันคือความเป็นความตายของภพชาติไม่ใช่ความเป็นความตายของชีวิต เพราะชีวิตของเราตายแล้วก็แล้วไม่แล้วนะภพชาติของเราที่จะต่อไปข้างหน้าเนี่ยไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนภพแล้วเมื่อไหร่จะเจอคำสอนพระพุทธเจ้าอีก ถ้าเราละเมิดในคำสอนเลยในศีลของท่านเป็นของที่ศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นต่อไปที่นี่มาจะไม่ให้ใครมาเล่นแร่แปรลิ้นเล่นแต่ว่าจะต้องมีสัจจะ ทำ ในสิ่งที่เรา เราพูดพูดในสิ่งที่เราทำแล้วมันจะเป็นหลักของพระพุทธเจ้าหลักพุทธศาสนาเว้นแต่ว่าเราจะตั้งเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ศาสดาองค์ใหม่ แต่บอกว่าในอดีตว่าคำสอนพระพุทธเจ้าทุกพระองค์จะตรงกันหมดเลยนะท่านบอกพระพุทธเจ้าทุกพระองค์คำสอนธรรมวินัยของท่านไม่เคยเปลี่ยนไม่รู้กี่แสนกี่ล้านปีก็ตามถ้าเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ถ้าไม่ตรงกับพระพุทธเจ้ามันก็เป็นมันก็เป็นความเพี้ยนไปไม่ใช่นั่นนั้นศาสดามีเยอะแยะในโลกแต่ว่าไม่มีใครคงทนเท่ากับพระพุทธเจ้านะที่เราเห็นเจ้าลัทธิต่างๆทั้งตะวันตกตะวันออกที่เราเห็นนั่นนะ แต่ว่าใครจะอยู่ยั่งยืนแบบพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่มี ดังนั้นเอง โดยที่ความวิปริตผิดแปลกของคนทางตะวันออกเนี่ยทำให้ศาสนาเราผิดเพี้ยนไป แต่เดี๋ยวนี้กลับว่าทางตะวันตกนะยุโรปอเมริกากลับมาสนใจพุทธศาสนาอย่าง อย่างมากเลยนะทั้งอังกฤษเป็นวาระแห่งชาติเลยตอนนี้ พุทธศาสนาเพราะคนเขามีปัญญาเขาเห็น ความสำคัญคำสอนพระพุทธเจ้า ดังนั้นเองก็ใน สถานที่เนี่ย น่าจะเหมาะสำหรับในการพัฒนาคุณธรรมตามคำสอนพระพุทธเจ้าจริงๆแล้วก็จะเป็นสถานที่หล่อเลี้ยงนักศีลนักบุญนักปฏิบัติ หลวงพ่อเคยประกาศแล้วว่าอะไรที่หลวงพ่อพูดไปแล้วไม่ตรงคำพูดต้องเตือนหลวงพ่อด้วย อะไรเพราะหลวงพ่อก็เคยมีวิบากมีวิบากกรรมมาก่อน หลวงพ่อเพื่อจะพร้อมที่จะแก้ตัวเองได้ทันทีเหมือนกันนะ อันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้อง คือเราไม่จะต้องไม่ยกยอครูบาอาจารย์ในทางที่ผิดเพราะครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่พังมาเพราะว่าลูกศิษย์ยกยอในทางที่ ที่หลงตัวเองอ่ะครูบาอาจารย์ก็หลงตัวเองใช่ไหม เสร็จแล้วก็ มันก็มีฝ่ายที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเข้ามาสวมรอยทันทีเพราะวิบากกรรม ไปโกหกพระพุทธเจ้าไปทำร้ายคำสอนพระพุทธเจ้าวิบากกรรมก็จะเล่นงาน ดังนั้นเองก็ ถึงบอกพวกเราว่าถึงแม้เข้ามาปฏิบัติกับหลวงพ่อถ้าเห็นหลวงพ่อไม่เข้าท่าเขาทีพูดก็ดีทำก็ดีไม่เข้าท่าต้องท้วงทันทีหลวงพ่อจะไม่ อ่า คือไม่ถือโทษโกรธอะไรถ้าโทษโกรธเคืองก็แสดงไม่ใช่พระใช่ไหมก็ไม่ควรจะนับถือหลวงพ่อด้วย ใช่ไหมถ้าหลวงพ่อแสดงอาการว่าไม่พอใจอะไรตรงนี้ก็แสดงไม่ใช่พระจริงก็ไม่ควรที่จะนับถือต่อไปอ่า เพราะเป็นการพิสูจน์พระไปด้วย ในการที่แต่โยมต้องกล้าพอนะถ้าโยมกลัวบาปแสดงว่าไม่รู้จักบาปหลวงพ่อเทียนว่าถ้ายังกลัวบาปอยู่แสดงว่าไม่รู้จักบาป <laughs> ถ้ารู้จักบาปแล้วจะไม่กลัวบาปมันว่าเออเรื่องนี้น่าคิดนะที่เรากลัวบาปเพราะเรายังไม่รู้จักบาปบาปคืออะไร ใช่ไหม บาปคือความทุกข์ใจคือความไม่สบายใจถ้าเราทุกข์ใจไม่สบายใจนั้นน่ะถึงกลัวขนาดไหนก็ต้องบาปเพราะว่าเราไม่สบายใจ เพราะบาปคือความไม่สบายใจ แต่ถ้าเราแก้ความไม่สบายใจเป็นเรารักษาจิตใจให้สบายอยู่เสมอบาปจะเกิดขึ้นได้ยังไง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะเตือนพระบอกพระเนี่ยถ้าเรามีปัญญาและมีเมตตาพอเนี่ยเราได้บุญด้วยซ้ำไป เพราะอะไรช่วยกันรักษาพระศาสนา ถ้าเราไม่ช่วยกันรักษาพระศาสนานี่โอ้พุทธศาสนามีมาก่อนเราแล้วก็จะอยู่ไปไม่รู้กี่พันปีอ่ะแต่เราไม่อยู่ถึงร้อยร้อยปีก็เราก็ตายใช่ไหมล่ะถ้าเราไปทำให้พุทธศาสนาเสื่อมเนี่ยเราก็จะต้องไปตกนรก เราไปเสวยอบายภูมิไม่รู้เท่าไหร่ เราไม่มีโอกาสที่กลับมาพบศาสนาของพระองค์ด้วย ถ้าทำอะไรผิดพลาดนะ ดังนั้นเราต้องพยายามเต็มที่ช่วยกันรักษา คำสอนของพระพุทธเจ้าให้ตรงไปตรงมาใครจะมาทำอะไรผิดแผกผิดเพี้ยนนี่ก็ต้องถูกลงโทษอ่ะช่วยกันรักษาคำสอนพระพุทธเจ้านะ คือไม่ให้เล่นแร่แปลคำพูดเหมือนกับรัฐเจ้าหน้าที่ทั่วไปอ่ะเพราะว่ามันไม่ใช่คำสอนที่ถูกต้องนะ นั่นเองเรามาที่นี่เรามีแต่ปัจจุบันไม่มีอนาคตไม่มีอดีตถ้ายังมีอดีตอนาคตอยู่ก็อยู่ยากเพราะพระพุทธเจ้าท่านสอนปัจจุบันถ้าปัจจุบันอยู่ปัจจุบันก็เหมือนคนตายแล้วอ่ะคือไม่มีอนาคตเมื่อคนตายแล้วก็จะหมดทิฏฐิมานะ ความอดดื้อถือดีอะไรต่างๆก็จะค่อยหมดไป แต่ยังมีความอดดื้อถือดีทิฏฐิมานะมีอยู่ก็แสดงว่าเพียงว่าปัจจุบันเพียงคำพูดเชื่อถือไม่ได้ มันเป็นอดีตอนาคตอยู่นะ เพราะฉะนั้นเองเราจะต้องช่วยกันพูด พิสูจน์ความจริงตรงไปตรงมา เราจะไม่ใช้คำพูดเหมือนคนทั่วไปที่เขาใช้คนยุคปัจจุบันที่เขาหลอกกันต้มกันลวงกันเอาศาสนามาทำมาหากินกันแบบพระทั่วไปทำกันเราจะไม่ทำอย่างนั้นถ้าใครทำอย่างนั้นเราจะต้องช่วยกัน ลงโทษแล้วก็ เรียกว่าอเปหิคือไล่นะ เพราะรักษาแม้แต่ เราจะอยู่นี่ในแผ่นดินไม่ได้ก็ต้องทำเพราะว่าเพราะความจริงเป็นสิ่งสูงสุดเพราะมนุษย์ทุกคนก็ต้องตายใช่ไหมเรา ดังนั้นเองก็อยากจะให้เรา มาปฏิบัติเนี่ยเพื่อต้อนรับคนที่ตั้งใจที่สะอาดที่บริสุทธิ์ แต่ว่าเขายังไม่มีปัญญาพอที่รักษาความสะอาดบริสุทธิ์ของเขาได้อย่างตลอดรอดฝั่ง ก็ต้องเพิ่มพูนสติปัญญาให้เขาให้สูงขึ้นนะแล้วเขาก็จะสามารถรักษาความสะอาดบริสุทธิ์ของจิตเนี่ยได้ตลอดรอดฝั่งอันนี้คือความประสงค์ของเราทุกคนมีจิตใจสะอาดบริสุทธิ์นะ แต่ว่าเมื่อปัญญาไม่พอในกิเลสมันเลยถือโอกาสไง เมื่อกิเลสถือโอกาสเข้าแทรกปั๊บนี่ปัญญาหายหมดเลยมันกลายเป็น มิจฉาทิฏฐิ มิจฉาปัญญานะ ดังนั้นเรื่องนี้เราจะต้องคอยศึกษาดูแลกันไปเพื่อดูแลพระศาสนาร่วมกันนะเราต้องประกาศไปอย่างนั้นเลยนะ ถ้าใครเข้ามาดูเห็นท่าเห็นทีไม่ชอบมาพาทีแล้วก็ บอกว่าเออเนี่ยพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนี้นะแล้วคุณสอนอย่างนั้นผิดนะ เราก็บอกเขาตรงๆอย่าไปเห็นแก่ลาภสักการะเห็นแก่เงินแก่ทองไม่ได้ เพราะจะทำให้พระศาสนาเสื่อมนะ เพราะฉะนั้น ในวันนี้เราค่อนข้างมีวาทะที่รุนแรงทุกวันนะแล้วก็ <laughs> เข้มข้นทุกวัน
มันเป็นเชิงขอขอพูดอีกว่า มันเป็นเชิงอย่างนี้ได้ไหมครับไม่ไม่ใช่การโต้แย้งแต่ว่า เป็นลักษณะเชิงเชิงเห็นอีกมิติหนึ่งของของอีกดวงจิตหนึ่ง
อ๋อใช่ถ้าตรงกับคำสอนต้องเอาคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นหลักเทียบ
ไม่ไม่ใช่การขัดแย้ง ครับ
จะมิติไหนก็ตามหลักธรรมนั้นพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้แล้ว ท่านเป็นบรรทัดฐานเลยแต่เราจะเทียบนั้นจะต้องหลักของเราก็จะต้องเทียบของท่านด้วยแต่ถ้าหากว่าเราโคดไปเคี้ยวมาตามทิฏฐิของเราเนี่ย เราก็บิดเบือนคำสอนพระพุทธเจ้า มันจะเป็นบาปแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงธรรมของท่านได้ด้วย แต่ว่าหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าหลวงพ่อศึกษามา สี่สิบห้าสิบ ปีหลวงพ่อว่าไม่พลาดนะ
อืม
ผมเบียร์ผมเดินมาถึงแล้วผมตัดสินใจเอง
แต่ถ้าพลาด ผมตัดสินใจ
ไม่ใช่ใครตัดสินใจให้เราได้
เอาละเอาละครู
เราเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะ
เอาละเอาละครูธนีเพราะฉะนั้นเราจะต้องศึกษาตามที่หลวงพ่อบอกเป็นแนวไว้ก็แล้วกัน แต่ว่าพระไตรปิฎกอยู่ตรงนี้หลวงพ่อดูแล้วปรากฏเป็นฉบับของพม่านะปวกกินเกือบหมดเลย เพราะฉะนั้นต้องหาพระไตรปิฎกฉบับไทยๆมาไว้ตรงนี้ คงจะเอาฉบับของท่านพุทธวจนะมาอ่านให้กันฟังไว้แบบนี้กำลังกำลังฮิตอยู่ แล้วคนกำลังเห่อด้วยนะเหลือมใช่ไหมตอนนี้พุทธวจนะนะ อ่า
ผมว่ามีลัทธิใหม่ที่เจ๋งกว่าพุทธ
เหลือ
พุทธนะยัง
ก็ถ้าถ้าเจ๋งกว่าคำสอนพระพุทธเจ้าก็ต้องไปไปหาเจ้าลัทธิใหม่
ไม่เป็นคำสอนพระพุทธเจ้าแต่เป็นเวอร์ชั่นของคนปัจจุบัน
อ๋อใช่
ใช่
ก็ต้องช่วย
พุทธนะเนี่ยเหมือนแฟชั่นมันจะเหมือนเหมือนเสื้อผ้าที่เป็นแฟชั่น
อืม
แต่มันจะมีอีก ไอ้ generation ใหม่ที่มันมันเป็นคำสอนพระพุทธเจ้า